ถึงสิ่งที่เป็นบวก แล้วเขาจะรู้สึกรับได้ว่าเรากำลังชื่นชมพฤติกรรมที่ในทางบวกของเขา แล้วส่งเสริมให้เขาทำสิ่งนั้นบ่อยๆ เพราะถ้าพูดถึงพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยเขาจะโต้ตอบกลับมาทุกครั้งครับ
ใช่
แล้วก็เกิดเป็นการทะเลาะกันทุกครั้งเลย
ติวรักเต็มร้อย
มาจากสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ รู้สึกมีปัญหากับสามี ชื่อคุณเอ คุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันแต่งงานมาประมาณสิบสามปีนะคะ
ครับ
ก็มีบุตรหนึ่งคนไอตอนนี้อายุเจ็ดขวบผู้หญิงนะคะ
ครับ
อ่าตอนนี้สามีเนี่ยแต่งงานแล้วดิฉันคุมไปห้าปี พอหลังจากห้าปีพอมีบุตรได้ขวบกว่าดิฉันก็เพิ่งทราบว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว แล้วมีลูกอยู่หนึ่งคนเป็นผู้หญิง
อืม
ซึ่งอยู่ต่างจังหวัด
อือฮึ
นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นดิฉันไม่รู้เลยเป็นเวลาห้าปีกว่า นะคะแต่แล้วพอหลังจากทราบเรื่องว่าเขามีสามีภรรยาอยู่แล้วก็เริ่มเขาก็เริ่มมีแบบ พฤติกรรมที่แบบเดิมๆของเขาซึ่งฉันไม่เคยเห็นเขาเลยก็คือมีการทะเลาะกันแล้วก็มีการลงไม้ลงมือกับดิฉัน
อืม อืม
ก็อยู่มาก็คือตอนหลังภรรยาเขาก็เลิกกับเขาไปแล้วก็ไปมีสามีใหม่ ซึ่งฉันก็อยู่กับเขามาตลอดแต่นี้ช่วงหลังเนี่ย พฤติกรรมเขาก็คือว่าเขาชอบโกหก พอเขาไปมีอะไรนอกบ้านหรือเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาชอบโกหกแล้ว ดิฉันเองก็จะไว้ใจเขามาตลอดเพราะว่าเชื่อใจเขาก็ไม่เคยติดตามหรือไม่เคยสงสัยแต่ตอนหลังเนี่ยก็คือว่าเขาเริ่มมีพฤติกรรมที่ว่าแบบพอเรารู้ระแคะระคายอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยหรือพฤติกรรมที่เกี่ยวกับนอกบ้าน ถามเขาหรือพูดอะไรเขาเนี่ยเขาจะใช้อารมณ์แบบโกรธแล้วก็โวยวายแล้วก็ทำร้ายดิฉัน ก็คือเป็นอย่างนี้มาแล้วเอ่อเมื่อสักสองปีเนี่ยเขามีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ม่าย
อืม
เขาก็แบบหาเรื่องออกนอกบ้านตลอดดิฉันก็ไม่ว่าคือคิดว่าเขาไปทำงานเพราะปกติเขาทำงานส่วนตัวอยู่นะคะก็เชื่อใจแต่ตอนนี้ว่าพอหนักๆเข้าดิฉันมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรแปลกๆเช่นโทรศัพท์ซึ่งเวลาโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเพื่อนเขาดิฉันรู้จักหมด
ครับ
พอเขาโทรศัพท์ปุ๊บเขาจะเดินหนีแล้วก็บางครั้งเราแอบฟังเนี่ยเราได้ยินคำพูดซึ่งมันไม่ใช่เพื่อนผู้ชายเป็นเป็นเพื่อนผู้หญิงที่มีลักษณะการสนิทสนมซึ่งมากกว่าการเป็นเพื่อนธรรมดาหรือคนรู้จัก ก็สืบดิฉันก็เลยอัดเทปคือหนักๆเข้าคือจิตใจเรารู้ว่าเขามีข้างนอกแหละแต่เราไม่รู้คือใคร
ครับ
เราทำให้เรามีความรู้สึกว่า จะบ้าคือรับไม่ได้แล้วมันจะสับกระส่ายแล้วต้องรู้ให้ได้
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยอัดเทปไปหัวนอนซึ่งเวลาฉันออกไปทำงานก็อัดเทปคือไม่ได้คาดหวังอะไร เพื่อที่ว่า ได้ก็ได้รู้ก็รู้ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
สืบจับอะไรเขาได้ยากมากแต่ดิฉันทำได้เพราะว่า เรียนรู้จากตัวเขานั่นแหละพฤติกรรมของเขาเองที่ทำให้เราต้องต้องต้องเหนือกว่าเขาก็ได้รู้จากข้อมูลตรงนั้นว่าเขาไป ได้เสียกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็กำลังแบบ ไปด้วยกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็บอกว่าดิฉันรู้แล้วนะเพราะดิฉันอัดเทปไปเขาก็ โวยวายแล้วก็แทนที่เขาจะ กลับมาหาเราหรืออะไรเราไม่ว่าเราบอกเราไม่ว่าอยากมีอะไรอยากทำอะไรทำ พอเราปล่อยปุ๊บเขาก็เลยไม่เกรงใจแต่นี้อยากไปนอนด้วยกันก็ไปกลับมานี่ยังมีหลักฐานมีบัตรโรงแรมอะไรมาโยนใส่หน้าเรา ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกรงใจเราเลยก็ไม่ว่า เสร็จแล้วก็
รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตคู่ตอนนี้ของคุณนี่คุณกำลังเหน็ดเหนื่อยมากเลยนะครับ
แย่แย่มากค่ะ
อือฮึเหมือนกับวิ่งไล่จับกันอยู่อ่ะ
อืม
เขาก็คอยหนีคุณก็คอยวิ่งไล่จับเขาอยู่
ใช่ ใช่ค่ะแต่ดิฉันไม่ไม่คิดจะตามแต่แรกๆแต่ตอนนี้ว่าเขาพอเรารู้อะไรปุ๊บเนี่ยเขาพอเราพูดอะไรหรือถามอะไรหรือต้องการอะไร
สามปี
เขาจะกลับมารุนแรงกับเราตลอด แทนที่เขาจะสงสารเราบ้างหรือเห็นใจเราบ้างเขากลับมารุนแรง
อืม ครับ
ลงไม้ลงมือแล้วก็คำพูดกิริยาอะไรเนี่ยเขาจะแบบ เหมือนเราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยในขณะที่เขามีคนอื่น
โอ้
มีมีอะไรในตัวเขาที่คุณยังรู้สึกว่าเขายังมีความดีที่คุณยังเลือกเขาเป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อของลูกอยู่ครับ
ครับ
คือความเสมอต้นเสมอปลายคือหนึ่งเขาดูแลแล้วก็ ถามว่าเสมอต้นเสมอปลายคือความห่วงใยในลักษณะที่ว่าดูแลว่าเออเจ็บป่วยหรืออะไรเนี่ยโอเคแต่ถ้ามีเรื่องผู้หญิงเข้ามาปุ๊บเนี่ยพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนคือเหมือนกับเขามีที่หมายใหม่แล้วเขาจะเหยียบเราทันที เหมือน
โอ้
ครับ
กับว่าเขาไม่แคร์ละฉันมีใหม่ละเรานี่เหมือนเหมือนอะไรสักตัวที่เขาเลี้ยงเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้
ครับ
แล้วทั้งคำพูดคำดูถูก ด่าว่าคำหยาบๆคลายๆหรือแม้กระทั่งการลงมือลงไม้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งพฤติกรรมตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ทรมานใจ
ใช่ค่ะใช่แต่พอหลังจากมีปัญหากันแล้วเราจะเป็นฝ่ายยอมเพราะเราไม่มีทางจะไปเราเป็นผู้หญิงไงฮะเราไม่มีแล้วเขาจะโยนมาว่าดิฉันจะเลิกกับเขาคือเคยขอบอกเขาเลิกแต่โดยดีเขาก็ไม่ยอมเลิกเขาบอกว่าถ้าเลิกก็คือตายเขาไม่ยอมเสร็จแล้วเราจึงความรู้สึกว่าเราต้องทนเพราะลูกด้วยพูดเสมอว่ายังรักแต่
ครับ
กิริยาที่เขาทำเนี่ยก็คือมันเปลี่ยนจะมีแต่เรื่องบนเตียงอันนี้อันนี้พูดตรงๆนะคะคือกลับมาจากข้างนอกหรืออะไรเนี่ยเขาจะจุกจิกกุ๊กกิ๊กของเขาอยู่กับดิฉันตลอดซึ่งบางครั้งเราไม่มีอารมณ์แล้วแบบบางครั้งเรารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรารังเกียจเรารับไม่ได้แต่เขา
อืม
ครับ
ก็ยังกลับมากุ๊กกิ๊กจุกจิกจนบางครั้งเราทำไม่ได้ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเพราะว่าวันวันหนึ่งก็อยู่แต่บนเตียงอะไรพูดอย่างนั้นง่ายๆนะคะซึ่งเราบางครั้งไม่มีอารมณ์แล้วเราก็รำคาญพอเราไม่ไม่ตามใจหรือไม่อะไรก็จะมีความรู้สึกว่าเริ่มมีอาการหงุดหงิดแล้วก็จะรุนแรง
ครับ คงมีบางครั้งหรือว่าหลายๆครั้งที่เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างแล้วคุณมีความสุขไหมครับ
มีความสุข
ตรงนั้นแหละเราอาจจะพูดตรงนั้นได้ครับคือถ้าเทคนิควิธีเดิมแล้วมันมีปัญหากันตลอดเนี่ยแทนที่จะไปพูดไอ้ข้อที่เขาทำไม่ดีกับเราเนี่ยเราพูดถึงข้อดีแล้วบอกเขาว่าไอ้ตรงเนี้ยเธอถ้า เอ่อฉันก็เห็นนะว่าเธอยังรักฉันอยู่แล้วถ้าอยากจะ ใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากันอยู่เนี่ยตรงนี้เธอทำแล้วฉันมีความสุขมากถ้าเธอทำอย่างนี้กับฉันบ่อยๆฉันก็ยังอยากเป็นภรรยาของเธอตลอด ลองลองกลับใช้วิธีตรงนี้สิครับใช้
คือ ค่ะ
ในลักษณะพูดถึงสิ่งที่เป็นบวก แล้วเขาจะรู้สึกรับได้ว่าเรากำลังชื่นชมพฤติกรรมที่ในทางบวกของเขาแล้วส่งเสริมให้เขาทำสิ่งนั้นบ่อยๆ เพราะถ้าพูดถึงพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยเขาจะโต้ตอบกลับมาทุกครั้งครับ
ใช่
แล้วก็เกิดเป็นการทะเลาะกันทุกครั้งเลยแล้วอะไรที่บอกเขานะครับว่าอะไรที่ทำให้ฉันทำแล้วเธอมีความสุขเนี่ยบอกมาเลยเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยสามีก็ต้องการความสุขความสบายกับจากตัวภรรยา
อ่าฉันจะได้ทำมา ครับ
เช่นการบีบนวดการพูดคุยการปฏิบัติถ้าเขาได้รับความเติมเต็มจากที่ในครอบครัวเนี่ยผมคิดว่าเขาจะไม่ไปแสวงหาข้างนอก
อืม
ถ้ายังแสวงหาข้างนอกอีกก็อาจจะเป็นปัญหาที่ตัวเขาเอง
ครับขอบคุณคุณเอมากนะครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณคุณหมอเช่นกันค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ